เอามันคือออกมาหนีมันใหญ่ มันหลอดออกมาหนีได้
หลอดออกมานี่ได้
ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่
มันหลอดมาปวง
มีส่วนอย่าง
เข้ามารับชม
โอ้ย
ช่องจารย์หลอดพาลุยครับผม
หลาน
ในปลายางมันจะมีดวง
ครับในมื้อนี้ก็มา
ออกดอก
เลาะโคกครับบ่ได้มาเก็บเห็ดครับผมมื้อนี้มาเลาะเบิ่งต่อครับผม
ต้องโทรไปก่อนอันดับแรก
บ้านนาหวาครับ
เสียนี่ไง
ได้
ตำบลนาสะเม็งครับผม
ได้หน่วยหนึงครับพี่น้อง
อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับผม
ใหญ่เลยพวกเนี้ย
นำทีมผ่านเบกับนาแก้วครับผม
คือเก่าครับ
นาแก้วเป็นผู้นำทีม
มีนมออกมานี่ไปครับไปซองก่อน
ผ่านมิตรเนี่ยครับ
เดี๋ยวข่อยไปรับทางนั้นเด้อพี่เด้อ
ต้องฝากครับ เห็น
มาหลายคนครับผมมื้อนี้5-6 คนครับผม ยังไงก็รอลุ้นรอชมกันครับ ว่าสิโศกสิมานบ่ครับมื้อนี้ เลาะต่อครับผม
แก้ว
ออกอยู่ไสโอเค
แก้วเบิ่งแถวมุมนี้เด้อมองกกอยู่ข้านี่ มองกกอยู่ข้านี่ นี่ได้นี่
ซื้อกกอยู่ค่าคุณครับพี่น้อง
เออเบิ่งข้อมันเนี่ย มันขึ้นพุดขึ้นพุดนะ มันขึ้นไปทั้งผู้ เออ
มันเหินมาจ้าเหินขามปลายางมาจ้า
โอ้มันได้เนื้อ แต่ว่าตัวขาดเนื้อไป
เฮ็ดกะไหว้แหล้วครับเลยมา เลาะเมืองต่อครับผมมื้อนี้พี่น้อง ต่อก็เป็นต่อธรรมชาติครับผม ลองเบิ่งครับผมพี่น้อง ค่อยลุ้นค่อยชมไปนำกันครับผม ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมครับผมช่องจารย์หลอดพาลุยเนาะครับมื้อนี้
พู
ครับผม
ไปแล้วพูด
ทางไหนทางไหน
พู
โอ้เขาไปพุ่น
ว่าเขาให้เขาอยู่บ่นี่ เขาไปได้อยู่บ่
ครับผม ลองมือครับพี่น้องว่าสิพอบ่ครับ
ไปทั้งพวกกระทั่ง
น้องมันคือมาพี่
กำลังจับทิศทางครับผมพี่น้อง
แสดงว่าฝุ่น
เดี๋ยวก็เห็น เนี่ยต่อเที่ยวดู
ไข่ดอกใบยางมันอะไร ไม่ห่าง
มันหามาอย่างดอกในปลายางมีแต่อันในสวน เจือดอกใหญ่
เห็นหมูอยู่ เห็น
ก็ทิ้งที่บัวบางตาขึ้น ไปช่วยตัวนี้
เจ้าเจิดเถิดว่า ยาวๆอยู่หั่น โอ้โหตัวมาหลายเลย
ปลายปาล์ม
นี่
เอา
ปลายกเก่าครับพี่น้องเห็นบ่ครับ
โรย บินลงหลังอันนี้ได้บ่พี่ หลังกกปาล์มนี่ได้
ครับมาพอแล้วครับ นี่ครับ มากับจานนท์ครับนายแก้วครับผ่านเบียร์เป็นภูสี่เป่าครับผม ครับข้างใหญ่ๆครับผมพี่น้อง นะครับ ตำครับผม มานะ หาถาดครับผม เอาได้เอาบ่ได้ยังมากันครับผมพี่น้องอยู่นี่สวนยางครับผม เอกทามเจ้าของคนหนึ่งครับผม ครับเตรียมการครับ ใส่สุดครับผมพี่น้อง
มันห่างใหญ่ สมควร
ท่านผู้ชมกันหลายๆครับผม
ต้องเอาไปเห็นเลย
ติด
แล้วก็มาทางนี้บ่เห็นเลย
ถือมาไหวติดในที่
แล้วบ่ได้นี่มาฮอดที่เฮา
ติดที่ปกครอง
ที่เราเอาไป
ลังแรกแห้งหมาน
ตัดไหวมาจะ มาจะเป็นหัวบาทเดียวไปเลย
ตื่นมาก็เอาคืนนะพอ
ต้องเราสูงได้เฮา ไปก่อนเอาเลยนะ
ปล่อยเอาเลย
จ่ายเข้ามาเอาอยู่แถว แถวนั้นของกูแถวนั้น เมืองเมือง เบิ่งโต <laughs> เคยเห็นบ่ที่ของเฮาล่ะ
มันมาขึ้นมันมาทั้งคืนเนาะ
เออกลางคืนเฮาคัน อยู่สูงแน่นี่
ใช่ปะ
เอากลางคืนก็เอา
โอ้มันไม่มีหน้ากากเนาะปีนี้ ไม่มีหน้ากาก
โอ้ยหน้ากากเขาก็ใส่สองเทื่อนี่แหละร้านเลย ตะกี้ก็เที่ยวนี่เอาใส่แต่ตา เอาอีกแล้วตัวก็หน่อยเอาอีกแล้วตัว ก็หน่อยเอาอีกแล้วอยู่
หนีไปพร้อม
เอาเลย จัดการ
ไปเด้
ไปแล้ว
ได้แล้วบ่
ครับผมพี่น้อง
พอรางวัลที่หนึ่ง
ไอ้ลงมาแล้วครับโอ้
เอายายที่ยายเขาก็เห็นบ่เห็นเสือใส่
ปัญญานี่ก็ถ่ายกับโทรศัพท์เขาครับ ได้เลยตอนขอ ครับผมพี่น้อง
ขอรางวัลให้รางวัลเด้อได้หนิฟังเด้อ
ถือว่าโอเคครับ หาถาดเนาะครับ
มือคือรางวัลที่หนึ่งมาได้ดิ
นี่ตัวไตเอาออกอีกนะ
เต็มเปี้ยเลยครับ
ถือไพ่ที่บอกให้เขาวัน
นี่ตัวไตตั้งใจนี่
โอ้ยว่ะ
บ่ถือแต่ละขวว่าได้กูจัน
ครับจังรุ่นกันไปอีกพ่อแม่พี่น้อง
เออ ตัดต้นยางไม่หันหน้า
คอยแล้วครับ พี่น้อง
ใบยางเลย
นะครับ อยู่
ต้นหัวมันก็ดี
หลังกอไผ่ครับ ผมหลังกอไผ่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ผมพี่น้อง
ได้ใส่
พอแล้วครับพี่น้องโอ้ครับ
หัวเข่าพุ่นแหล้ว
นี่ครับ
หัวเข่าพุ่นแหล้ว
ห้างยังหน่อยอยู่ครับซ้ำหัวเลยครับโอ้ยปลายางครับผม
3 อาทิตย์ เขาบ่เห็นดอก
คือสิบ่ได้เอาแล้วครับห้างนี้ ครับรุ่นห้างไหมครับผมพี่น้อง ครับเจออีกแล้วครับห้างกำครับผมพี่น้อง
ทำหัวนี่ครับ
ซ้ำหัวเลยครับ
เอามันคือมันตื่นแน่น่ะนะมันตื่นแน่น่ะ
ครับ
ระวังเลย มันตื่นยังไงไปชูนมันบางอย่าง
ครับพี่น้อง
บ่มีหยังสูน
นี่ครับ
มันคือสิตื่น
ครับ
ไผสิท่านได้สูนมัน
รอชมครับตอนนั้นครับ
พอแล้วครับพี่น้องครับผม เรียบร้อยครับผม ไปออกพี่น้องครับผม
ครับเรียบร้อยครับผมพี่น้อง โอ้ลูกดกครับ
แกะแล้วมันสิเหลือบางอัน
ครับโอ้ สุดยอดเลยครับผม ดีว่าโอเคครับครับขออนุญาตแกะสูตรกันครับ ครับเจอแล้วครับพี่น้อง กู้ครับห้างงามครับ เฮ้เต๋อครับผม
สองว่าเนาะ
ม่านสามถาดครับ 3-4 ถาดแล้วครับผมพี่น้อง ว่าเป็นพออีกแล้วครับ ทั้ง รอหลุนรอชมไปอีกครับผมพี่น้อง
เออ
มาแล้วครับ
กับห้าง
มาแล้วครับหมีกินต่อครับหมีกินต่อ
เรื่องให้ทายดูกับร้าน
ไอ้เฮ้ยครับ โอ้ดกเป็นดกได้เลยนี่ครับผม
นี่คือนะครับ
โอ้
จังน้อย
หอมยังนี่อะไรอยู่
โอ้เต็มครับเต็มเต็มเต็มถือว่าโอเคครับผม
ขึ้นจังน้อยนะ
ขึ้น
เออสาวนั่นแหละเออ
ถอดสุดครับถอดสุด
โอเค
เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้วครับพี่น้อง ครับห้างครับ เห็นหมดแล้วครับพี่น้องครับ
ตัวว่าอันโตกินเป็ดเนาะ
ครับ
10 เมตร
แต่ว่ามันลง
ห้างใหญ่เติบครับผม โอเคครับผมใส่สุด ท่านเบียร์ใส่สุดเอาครับผม
โอ้ยมันดิ่งแล้วมันนี่เจอตัวนี้
มันลงแต่พี่บ่
เรียบร้อยครับห้างนี่ก็ได้ครับผม โอ้ห้างนี่เต็มครับ โอ้เต็มสุดถาดเลยครับ นี่ครับโอ้ยเนาะ สามถาด สี่เนาะ สี่ถาดครับถาดหน่อย สี่ถาดหน่อยถือว่าโอเคครับผม ที่ไทยคลิปตอนเราก็ยากครับผมพี่น้อง กับผมพี่น้องก็มาเจออีกแล้วครับ ครับห้างนะ นี่ครับ ห้างคือสิเป็นห้างสุดท้ายแล้วครับโอ้คำครับพี่น้อง หลายหลายห้างอยู่ครับมันนี่ไหนจะห้างนะเนาะ หาหกห้างเลยเนาะ บ้านหกห้างครับผม ครับจึงได้กับพอๆกันอยู่บ้านครับผมพี่น้อง ผมมาที่นั่นนะครับพี่น้องโอ้ครับ
ลูก
หลายห้างครับ
ไว้ลูกมันยั่งเนี่ยบาง
หกห้างครับผมพี่น้อง
เออเอา
ครับ นี่หนึ่งนะครับท่านครับผมพี่น้อง ครับผม หนึ่งแล้วเหรอครับ
เจ้าน่ะเขาแก้เขา
สั้นๆออกแล้วก็ปรับไป
ท่านเดช
ร้อนฮ้อนครับมันฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อนแห้ง
ยังหนึ่งอยู่ครับ ครับโอ้
เบิ่งเลย
เปิดเองบ่ได้บ่อ่อนคืออยู่ข้างหน้าไผ่ ไผ่ใจแถวเพื่อนน่ะ
เป็นไง
มามามาพี่น้องมามาแก้ ไก่ครับ
เพราะว่า
ยาของกำลัง
เห็นว่าอันนานหน้าบ้านแจ้งแบบแจ่ม ได้แล้วร้าน
ได้แล้วครับแกะเลยครับ
ได้แล้วแกได้ร้าน
แกะเลยครับ
บริจงได้ร้านเลย
แกะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ห้าง
ครับผมถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมจารย์หลอดพาลุยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องเลยครับผม
จนเปลี่ยน อยู่ใช้สิเบิ่งมากที่ ต่าง
ครับ ในมื้อนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากไปคือเก่าครับผม
ไอ้มานี่คือบ่ออกไปหาการ
คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องแกะต่อกันครับ
หมูแอน
เอาใส่ใส่วะ
สวัสดีครับ
คือบ่ออกไปดินน้ำนอง
อยู่ใช้จารย์หลอดพาลุย
เอาเทลงนี่เทลงนี่
อยู่นี่แหละครับ
เอาใส่